จุดรถสวนค่อนซ้ายวิ่งกลางครับ
กระบะสวยหนึ่งกระบะไปหนึ่งกระบะไปหนึ่ง ฟอร์จูเนอร์นะครับดึง L นะครับดึง L โฟร์ High นะครับ โอเคตัดศูนย์เก้าหิมะไม่ค่อยอยู่บนถนนนะครับแต่ก็ยังลื่น รถใหญ่กำลังสวนเดี๋ยวศูนย์เก้าขอแล่นไปทางที่ทางตรงก่อน
หิมะไม่กลัวนะครับผมกลัวเกล็ดน้ำแข็งบนถนนนะครับตอนนี้เรามองไม่เห็นนะครับ
จอดนะครับเบานะครับ
สองมาหนึ่งสองอยู่นี่แหละหนึ่งสองหนึ่งสองอยู่นี่ชิดขวาไว้
พอห่างห่างห่าง
โค้งศูนย์จับว่างนะครับศูนย์เก้า
อ่ะไป
ครับรับทราบครับ
อ่ะไป
อ่าค่อยๆปล่อยไหลก่อนนะครับอย่าเหยียบคันเร่งนะครับถ้าท่านเหยียบหิมะอยู่ขวามือ หน้าสวยไม่หนึ่งนะโฟกสวยไม่หนึ่งนะ